รองช้ำแก้ได้ง่ายนิดเดียวค่ะ มีอาการปวดแสบร้อนที่ใต้ฝ่าเท้า ตอนเดินหรือยืนปวดจี๊ดที่ส้นเท้าฝึกตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ เริ่มจากการวอร์มข้อเท้าโดยใช้ท่าหมุนข้อเท้าค่ะ ให้มือนะคะผสานกับเท้าฝั่งตรงข้ามแล้วค่อยๆหมุนไปแบบนี้ค่ะ หมุนทั้งสองข้างเลย สลับโดยหมุนกลับทิศกันไปด้านหน้าห้าทีและไปด้านหลังห้าทีค่ะ ค่อยๆดึงลำตัวลุกขึ้นยืน จิกมือรูปถ้วย แล้วค่อยๆเขย่งส้นเท้าขึ้นแบบนี้ค่ะ ทุกครั้งที่เขย่งส้นเท้าขึ้น กล้ามเนื้อบริเวณใต้ฝ่าเท้าของเราจะถูกกระตุ้น และทำให้กล้ามเนื้อช่วย support เวลาที่เราลงน้ำหนักค่ะ การเพิ่มองศาการยืดของข้อเท้า สามารถนั่งเหมือนนั่งยองๆแล้วคุกเข่าไปด้านหน้า แล้วเอาเข่านะคะแตะสลับด้านหน้าหรือกดสองข้างลงไปค่ะ ใครที่มีอาการปวดบริเวณข้อเท้าด้านหน้า สามารถดึงยกเข่าขึ้นแบบนี้เพื่อเป็นการนวดได้นะคะ ท่ายืดที่หนึ่ง ยืดแผ่นใต้ฝ่าเท้าให้อยู่ในท่าโต๊ะแล้วสเต็ปขาไปด้านหลังหนึ่งข้าง แล้วกดส้นไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ ข้อเท้าของเราสังเกตนะคะ มันจะทำมุมแหลมมากขึ้นนั่นเอง เพื่อยืดบริเวณเอ็นร้อยหวายกับใต้ฝ่าเท้าของเราค่ะ ท่าที่สอง ท่านี้ดีมากๆ เพราะว่าเป็นท่าที่ยืดทั้งหลังขาแล้วก็น่องนะคะ โดยการทำท่าพีระมิด ก้าวขามาด้านหน้าหนึ่งข้าง ด้านหลังหนึ่งข้าง แล้วค่อยๆพับตัวลงไปค่ะ รู้ไหมคะว่านอกจากที่ตึงที่ใต้ฝ่าเท้าแล้ว การที่เราตึงที่เอ็นร้อยหวายหรือน่องมันก็ทำให้เราปวดและแสบร้อนได้เหมือนกันค่ะ ท่านี้ยืดดีมากๆค่ะ สำหรับคนที่ไม่สะดวกยืนนะคะ เราจะนั่งโดยการยืดท่านี้ค่ะ นั่งกระดกเท้าแล้วใช้มือผสานแล้วค่อยๆถีบเท้าขึ้นด้านบนนะคะ เอาตามที่ร่างกายเราไหวค่ะ ใครที่ไม่สามารถค้างท่าได้ เราค่อยๆงอแล้วเหยียดสลับแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือถ้าค้างได้เราจะค้างท่าละประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ถ้าเราฝึกประจำอาการรองช้ำหรือปวดจี๊ดที่บริเวณฝ่าเท้าส้นเท้าของเราหรือร้อนออกฝ่าเท้าจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ นามัสเต ฝากกดติดตามครูตู่ด้วยนะคะ